ผู้ว่ากาญจนบุรีนำคณะเข้าเยี่ยมชมศูนย์อุตสาหกรรมเมืองฟุคุอิ ประเทศญี่ปุ่น คาดหวังในอนาคตกาญจนบุรีจะเป็นทางเลือกของนักลงทุนให้กับจังหวัดฟุคุอิ ประเทศญี่ปุ่นต่อไป เมื่อวันที่ 8 เมษายน 2567 เวลา 9:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นประเทศญี่ปุ่นเร็วกว่า 2 ชั่วโมง ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นายวุฒิพงษ์ สุภาวนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมคณะ ประกอบด้วยนายไพรัตน์ กรบงกฎมาศ ที่ปรึกษาองคมนตรี พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา นายชาญโรจน์ ทันนกาศ ผู้อำนวยการโรงเรียนองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี 1 บ้านเก่าวิทยา และคณะที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางเข้าเยี่ยมชมศูนย์เทคโนโลยีที่อุตสาหกรรมจังหวัดฟุคุอิ โดยมีนายคาวาเบะ ผู้อำนวยการศูนย์เทคโนโลยีอุตสาหกรรมจังหวัดฟุคุอิ พร้อมคณะให้การต้อนรับและนำเยี่ยมชมกิจการพร้อมให้คำบรรยายให้กับคณะผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีได้รับทราบถึงการทำงานต่างๆ และในเวลา 12 นาฬิกาผู้ว่าราชการจังหวัดฟุคุอิได้เป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารกลางวันแก่คณะของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี โดยมอบหมายให้นายโอสึกะ โทโมกิ รองอธิบดีกรมธุรกิจอุตสาหกรรมและลาเบอร์ รัฐบาลประจำจังหวัดฟุคุอิร่วมรับประทานอาหารญี่ปุ่นกับคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ต่อมาในเวลา 13 นาฬิกาคณะของผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเดินทางเข้าเยี่ยมชมกิจการบริษัทนิก้าเคมีคอลโชเมะบุงเคียว จังหวัดฟุคุอิ โดยมีนายยาสุตาสะ เอโมริ ประธานผู้บริหารสูงสุด บริษัทนิก้าเคมีคอลจำกัด และนายโยชิอากิ นากาเอะ ผู้ประสานงานอาวุโสสำนักงานเลขานุการ หน่วยธุรการนิก้าเคมีคอลบริษัทจำกัด สำนักงานใหญ่ให้การต้อนรับ และนำชมสถานที่พร้อมบรรยายให้กับคณะของจังหวัดกาญจนบุรีได้รับรู้ถึงกิจการต่างๆ ในเครือของบริษัทที่มีทั้งในประเทศและต่างประเทศหลายแห่งทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยได้ตั้งอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งการดูงานในครั้งนี้ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีและคณะได้มีการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน และคาดหวังว่าในอนาคตจังหวัดกาญจนบุรีจะเป็นอีกทางเลือกในการลงทุนให้กับจังหวัดฟุกุอิ ประเทศญี่ปุ่นต่อไป